ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่ค่ะ กินข้าวเด้อมื้อเที่ยง มื้อเที่ยงแต่บ่ายสองค่ะพี่น้อง
บ่ถือกินในเฮาว่า เถียงบ่ได้เหม็นเด้
ไปล้างมือก่อน
เพราะว่าเมื่อวานนี่เขาก็บอกเอาไป
จะล่อง เจ้าล่องเหม็นมึงขั้วจะเหม็นตำบักหุ่งไฟเขาจะ
อีเมะ ตั้งแล้วตาย
ปลาแดกตวงว่าสั่นนะมากินนี่ยา
เจิดเลย
นี่เด้มะขามเด้ มะขามนี่เราจะบ่เก็บ เก็บไว้เฮ็ดสม
ครับ ก็เต็มมะเขือยังมีเบิดจังว่าหาเขาเบิด มะเขืออันคืนแซ่บนะก็กล้าเบี้ยอันท่วม
แม่น
ก็ปลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตน
พระเจ้าเอามาให้นะ
Channel นะคะทุกคน
มะเขือคืนผัดหวานว่าเอา
แล้วก็ฝาก มนโอม Channel ไทเกอร์โอมด้วยทุกคน นี่ไปกินข้าวเที่ยงกัน โอ้ยมันคือจริง ขาเป็นแวนโพดแท้ เอามันหายไปใส่ ได้แล้ว กลับกล้อง อ้าวกลับกล้องกับบ่ได้บ่ะมาสร้างว่ากดปุ่มเมียงมันอีกโอ้
หอมห่วยห่วย
น้องมาพาหลานไปกินข้าวก่อนจะไปเริ่มก่อนละ โอ้ ทุกคนนี่คืออาหารของเรา
คนที่นั่งรอจะเป็นลมเลย
อันนี้คือส้มปลาตองนะคะ
คนที่นั่งรอ
แล้วก็อันนี้ทอดเขียดปลาทู
มากินข้าวตำมะฮุงสิลงโต๊ะใช้ได้นี่
ชะอม ใบผักหนอกหรือใบบัวบกพี่น้องบักเขือ กับผักหอม เออเขาหิ้วข้าวหิ้วน้ำไปกินหันละ โคตรโทษ
อีแม่ว่าตำบักหุ่งสู่กิน
ลงมาโต๊ะใช้เบิดละละบ่แซ่บดอก
เออล่มตดจะเบิดละตำหุงสันวะ
ไว้เพิ่นเด็ดอยู่หั่นละลงมาโลด
จางว่า
ลงโต๊ะใช้แล้วบ่แซ่บด้วยตำหุง
เดี๋ยวบ่จัก ถ้าเขาผักเขากินข้าวกินน้ำ แล้วล่มโต๊ะมาหันเจ็บตื่มอีก ตาลายบ่ได้กินข้าว
แต่ว่าแบบนั้น
แค่เนี้ย
คุณอ่ะกินถ่าแล้วทั้งนี้
โย่เมียงานการภาษากินอย่างเดียวได้
กินก่อน
นี่ล่ะคือบอกมาไว้นี้โลด
อุ้ยใส่ อุ้ยสิหมุนเขามาอย่าง หาลุงเสือมาเด้อ
โอ้ยจิมอนนี่ยังมันห่มแล้ว
ยังบ่ห่มดอกเดี๋ยวนี้
ขากล่องนี่ก็ไหลลงเอง
มันก็ห่มหรือว่ามันหัก
มันอึดอัดมันแคบๆเอาไว้
คำ
โอ้หมูสับเขากินก้อนหมูหลดโอ้มันเผ็ดเติบอยู่นะ
อันนี้เหรอ
ได้พยาพ่นกินข้าวจะเป็นลมอยู่หันนะก็อยู่ โคตรได้
มีแนวแก่ข้าวตำหงว่าข้าวตำหงไหม
แม่น
เออมันฮอดมันฮอด
อืม
มาได้
จักรสชาติเลยดิเอ็มลอยดิ
มา
มีสิสี
เวลากินข้าวยำ
เนาะสีเหลืองมันบ่แซ่บ
กินข้าวบ่แซ่บเลย
ขาว
มัน หาข้าวคางกันถูก
กินกับปลาขาก่อน
มาไม่แอน
แป๊บ
มาพี่แอนเขียดเจ
จ้ะ
ตำบักหุ่งกับเขียดแห้งเนาะ
อืม
คัก
มันจะไหล
ผักทั่วยายถุงมือเช้าไอ้เด้ มาอยู่
แล้วก็สร้าง พากันเฮ็ดในราคา
อิหยัง
แบบว่ามาจอดตัวนี้เนาะ
ถ้าตัวนั้นบ่ไหลตัวเฮ็ดใหม่บ่ไหลตัวนี้ก็บ่ไหลคือกัน
เออหนึ่งก็
ซ้ำกัน
มันก็มี
สไลด์ก็ ปาดกลางแล้วไหล
ปัญหามุ่งได้มุ่งว่าจังไดบัดนี้มุ่ง
ฮะ
หลังคายันน้ำบ่ไหลบ่
ทำมุงยาวที่สุด
ก็บ่ได้ยากแล้วก็สว่านเจาะกลางไว้ก็ไหลลงเฮือน
ว้ายอันแล้ว
ไหลลงวางกลาง
ฟังเอาไฟบอก
ให้น้ำบ่ไหลเนาะ
มันไหลคือเก่าล่ะ ขนาดพื้นของน้ำยังหน่อยเดียวน้ำยัง
พักขาไปเก็บก็ไม่ยากไม่ลงคลิปเลย
ว่ามันอยู่ในบ้านเนาะมันต้นตะกี้นั่นปลูกอยู่นี่เนาะต้นเหลืองอุ้ย
ทาง
รถมาเหยียบมายำเบิด
เขาเทพื้น
จังว่าบ่ปลูกอีหยังมันคือคัก
ข่อยจะไปไทยทิม
เขาเทพื้นทับไปเบิด
ถ้าจะบ่ถึงอีหลีเนาะ
ข่อยจะไปดันทิมอยู่เงิน
นะใจก็ได้จะบ่ถึง
บ่ได้เห็นตายเลย
FC ช่อง
ดันไม่ได้
ฮะ
ตาย
FC ช่องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่
ข่อยไปดันทิมอยู่วายเจ้าข่อยยังดันทิมนะ ไอ้สั่ง
ต่าง
มันปากมือข่อย
มัน
หวงเลย
ไม่มันปากมือข่อยเนาะ
คนจ้างที่ตัดลงทำนั่น
ผักหวานมันกระปงน่ะเด้
มันก็อยู่ซ้ำนั่นหลานเผาบ่ได้ดอก
เอาเด็ดดูให้ปง
บอกแล้วแน่น่ะ แห้งตักแห้งปงยอดขึ้นมา
ดอกแค่กับเขาโลกอยู่เว้นให้เอาไปกิน มันบ่มีหลัวรถหา
รถตู้ความผมให้เรามา มันบ่มีผมอยู่แล้วกันมันตื่นเจ้า มันลงงามเลย
มีปองกับมึงได้เทื่อละแกงเหรอเด้แม่เล็ดกล้วยว่ากล้วย อยู่ในบ้านมัน ตรง
เสือมาเร็ว เขียบมันจะวิ่งหนีก่อนนะ
เอาดีๆแล้วจะเอื่นเสือนะสองคนหมดแล้ว
เสือ
บางพักที่ตู่นี่รู้ว่ามันอันนั้นแล้ว พักอัน
อืม
โอ้ยแดดคัก ตาหนาวนี่มันเต่าหนาว
เป็นตาบันไดก็หอยพูดเนาะ
เป็นไงน้ำยาขนมจีนภาษา เผ็ดเหรอ
เป็นลึกเลย ตาบ้านกินไม่หมด
ใครทำป้าที่บ้านบอก
ยักษ์
ไปบ้านทำ
ไปในบ้านทำ
นะ
นัวลึกอ๋อมันจะนัวแล้วแบบมัน
อืม
เผ็ด
จาง
เขาจะใส่ปลาร้าอีกหรือเปล่า
อืม
เอาใส่เกลือ
มันจะนัว
เพราะมันเตาใส่น้ำปลาทีหลัง ถ้ามันเผ็ดอย่างเงี้ยคือมันเผ็ดจาง แต่ถ้าเติมน้ำอีกก็ได้อยู่แต่ว่า ผมเขาขายแบบ อะไรนะ ตามงานกับชาติงานอะไร อร่อยอยู่นะ ที่ตอนเช้าค่อย
ตะไคร้แล้วก็ซอยใส่ตอน
จัดเยอะไงช้อนจับเยอะเลย
ปลาทอดอันนี้ฉันบ่ได้มากินบ่
นี่เด้ทั้งปลาทั้งหมูเลย
ปลาแดก ทอด
ป้าน่ะ
ปลาแดกทอด
ก็เลยทอด
ในถุง
จำปลาแดกตอนคนนี้ไม่พอโทษจำเบิดเลย จะทอดหมูเศร้าดีป่ะ
ทอดหลายมื้อ
พูด
ได้สองมื้อ
มันกินปลาแดก
หมูเศร้าก็ยังพ่อรับได้
จังสี่บ่จังว่าปูทองเสีย
แต่ว่าตอน
อ่า
ป้ามาท้องเสียท้องเสีย
เสียดอกปลาแดกนั่น
ก็นั่นละ
เออ กินหยัง
หลายมือเลย
มันละแซ่บเถอะ
นั่นไม่เสร็จอยู่
ปลาแดกมันเค็มเนาะมันบ่บูดดอก
มันมาบูดออก
เออ ปลาเค็ม
เอาปลาเลยท้องเสียทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นสองเฒ่า
อยาก
ปลาทู เข้ม ปลาทูถ้าบ่ได้กินได้ล่ะมีแต่เฮา
ที่ว่าหลายมือแล้ว
วาย
บ่ได้ให้ลงได้
เอ้ยถือลงมา
มันจะใส่เชือกดึงแล้วมันจะไปนั่งเทิงคนแล้ว
กินแล้วก็เจอจานตำหุ้งทิมแล้วนี่ก็จะไร ไม่ไผกินได้อิ่มแล้วเนาะ ล่างอย่างเดียวเฮา
อ้าวแม่มไปใจค่ะ
แล้วไปใช้อะไรเมื่อกี้
เรานักทอทุน
นางร้านนี่ใส่มาไว้ใส่ว่า
โอ้เด็กน้อยหากระปอมขนาด
มันมีเพื่อนนางร้าน
เออ
ไม่ร้อนเนาะ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์
มันหนาว
ก็มันออกตอนร้อนๆไงแต่ปลอมมันไม่ร้อนไม่ออกนะ
นั่นแหละมันแซ่บตำใส่
บักหมู
เอาม่วงก่อนมาได้ม่วง
อันละอยู่แบบ
อยู่ครัว
คือผัด
ที่จะตอนกับพักตอนไข่ กินอยู่บ่เนี่ย กินอยู่บ่เนี่ย
บ่เอาตุ่มกุ้งไปใส่เบิ้งให้เลิกเจ้าว่าสิ น้ำเห็ด
เลิกใส่
อะไรทางน้ำ
บ่มีดอกมันพันเขา
โอ้ตำบักหลายจะเกิดซื้อมากินบ่อัน
มาแล้วเรากิน
ตำบักหุ่งก็ได้ แต่ว่าไผจะบ่กินหลายจะตำสักยุบนึงพอดีตำ
เนาะ
โอ้
เออเขาพอได้กินสิดอก
นี่ไผนี่มัน
บ่กินบ่เผ็ด น้อยกินอยู่ท่านได้กิน
เจ้าประเดี๋ยวพะหน่วยดีกว่า
จำแซ่บเลย กินกับบ่กินกินบ่ได้มันเจ็บเลย
ประเดี๋ยวคือจะมาพอได้หน่อยแบบก็มาห้องแบบนี้ละ
แซ่บบ่
มีแดงแล้วเฮ็ดประเดี๋ยวแซ่บ เสือตับกิ๊บปลาเลย
กินซอยกันในข้าวเย็น
ตับไปก่อน
ข้าวบ่ได้เหรอ
ยังไม่มา โอ้เดี๋ยวมันจะแบตหมดก่อน
ไปเสาะเก็บแต่มะเขืออยู่หันเก็บมาเยอะแยะแล้ว
โอ้ยทำไมนะลูกเก็บหมดแล้วแม่เก็บหมดแล้วเมียเก็บมาแล้วเต็มจานแต่บักเขือ
โอ้ตังจริงเลย
สี่รอบ
ไปเก็บแจ้งหน่อย
ปวดเท้า
แจ้งหน่อยลุงพลลงมาไปเก็บอีกล่ะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
บักมือก็ไปเก็บผักบัวได้บัดนี้
มีแตลูกออดมันนั่นแหละเอาเดี๋ยว
กินสดๆเลย
แม่ผ้าเก็บหิวบักเขือ
ผักเสียปีก็อยู่ในขู่หั่น
นะเอาไว้หันหลัง
ก็ให้ไปเก็บก่อน
แล้วน่ะเอาให้ป้าไป
เอาไว้หันหลังมันจะเบิดเด้
สะอ่อน
เดี๋ยว
ไว้
ให้ป้าเลย
ข้าวบ่ได้จกจังหน่อย
เอาข้าวเจ้ามากินเจ้า
เจ้าน่ะอ่านเฉพาะบักดีกว่าเขาเบิดเจ้า
กินสองคนกับตูนและตูนนั่นกินก็กินยา
เส้นนมจีนเลยเหรอ
เจ้าบ่อื่นออกมา
ออกมาหากินเลย
เอามา
ออกมาออกจากเงือนแหมออกจากเงือนมาข้างนอกนี่
ไม่เราใช้มือ
ออกมากินของ
เราเอา
แจ้งให้เพื่อนหรือเปล่า
โอ้ยเราบ่ยากดอก
แจ้งให้หรือเปล่าสนุก
สองรอบแล้วบ่กินก็เอาไปไว้ เราบ่อยากแล้วกินข้าวต้มขนม
เรียกลูกหมูกัน
เออ
ยาบอกว่าแต่งให้สอง
เมื่อเราไปว่า
สองเทื่อแล้ว
มาว่า
ให้คนนั้นก็ปุ่นมากันแล้วบ่กิน
รถไปไป
บ่กินแล้วคือว่าบ่กิน
เขาพาไปเลย คนแบบ
อยากลอกยิ้มเลยเด้อ
อีหลา
ยัดฟันได้บาทยัดฟัน
ตอนไปไปหา
แล้วเก็บละต้องไปเที่ยวกันแล้วแบบมาหาหมอ
หลายหลายไปเนี่ย
ตักหลายๆนะ
ใครกินอะไรไปเนี่ย
ไม่กินหรอกกินด้วย
ไม่แซ่บนะกระแดกตวง
ไม่นวลก็เค็มมีสองอย่างเลือกเอา
มาในปุ๊ตำสิ
ไม่มีจืด
ปุ๊มันเล่นเข้มอย่างเดียว
เพลงอะไรตะตรงตวงตะตรงตวง
เขากินปลาแดกมาสองตอนนะ
เอ้า
ยานแต่บ่เบิด
ดูเจมันไปดิ้นแล้ว
เอาผักกระเดาบ่เห็นบ่ผักกระเม็ก
หมูก็ต้องใส่ที่ตูนน้ำมันเก่าเนาะ
ผักกระเม็ก
หมูน้ำแหม่มหมูตัวน้ำมัน
ผักหลายแหละ
หมูตัวน้ำมันเก่าตำมะฮุ่งตัวไฮปลาแดกจบ
ผู้จัดการทอดให้กินนะเนี่ยหมูทอดเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เออไม่ธรรมดาเด้อจะประมาทได้
หัวหน้านี่สิ
จะไปหาสดหน้าตำมะฮุ่งอ่ะเตือนไปก่อนจะไปหาสดหน้าสดหน้ามันมีหนาวแล้วคนลูกคนพ่อง
ป้าแตนสอนป้าแดก
โอ้ซอยปลาแดกตั้งใส่ซีตอนหาตอนหมดแล้วหาตะพี่หมดแล้วปลาแดก
ไปวัดตากับป้าแดกต้นนึงก็เหี่ยว
ขาไตแห้งบ่ดียังไม่กิน
โอ้ขึ้นปิ้ว
ยิ้มปุยปุยอยู่ดิ
ตำเจ้ามันตำหูนี่
แต่ทั้งพริกบ่มีผมไม่มีความเผ็ดค่ะ
มีความเผ็ด มีความเผ็ด
พริกแดงก็ซื้อมาแม่แม่
ยังบ่อยาก
เอา
อีพาเราถอดแต่เอานี่กินนี่ นะเอาไป
ก็เดินมาจ้า
บ่แดก3-4มื้อก็ได้แล้วว่ะ
ทอดไข่ฝีมือยายพา
เออทอดให้มันตู้ไว้นี่ล่ะ
ทอดไข่ฝีมือยายผ้า
ได้พักขมิ้นไอ้นี่พักขมิ้น
มากินลูกแม่ทอดกินเลยกินเรา ยายผ้าทอดเลยกินแล้วกินเบิด
ลายมือแล้วเพิ่นบอก
แต่บ่แซ่บบ่ได้ซิม
ก็เปิดมือเข้า
ต้องคุณทาน มันกินมาคืนนี่
นะ
มันกินมาคืน
คืนนี่ก็ขเมฆความเลย
เจ้าว่าไปกินอันนี้
นี่เลย
อันนี้นี่กินหน่อยเดียว
ก็กินแล้ว
แซ่บที่ไหนจังวะเอาใส่ตู้ไว้อยู่ได้หั่น
ทอดทิ้งแล้ว
ดีแล้วจะเจ็บท้อง
เอออีนี่
เรื่องหลังตู้
ประตูแล้วบ่กินได้เทื่อดอก
ได้เกียรติแล้วคืน
บนเรื่องล้างตู้ว่า
เออเอาออกจากตู้ไปกูเอาไปไว้พระเขา
ของมันใหม่
กูรอเอามาหยิบกินหน่อยนึงนะ ตีสีเฮ้ยอ้าวบาด
ถามเพราะว่าปิ้งไป2-3 มื้อแล้วว่าซั่น
มันเลยต้มก็จะเอามาแต่หึงเอาใส่ตู้ไว้อยู่
เอามากรอบเพื่อนเจ้าเบิร์ดหรือเปล่า ห้อยเบิร์ดหรือเปล่า มันล่นเบิร์ดหรือเปล่าห้อยเบิร์ดหรือเปล่า
โอ้ยมันเบิดสุด
เพิ่น ภาษามาใช่ไหม
หมกใหญ่
เก็บอยู่หันเด้อยู่ทาง ก่อนที่หอดน้ำต้นมันแซ่บ
ออกดอกแล้ว
มันล่น
ออกดอกไม้แล้ว
เสือ แบตหมดหรือเปล่า จอดำมืดเลย
เอากล้องเสือไปก่อน
เดี๋ยวก็แชร์
ป้ามาอยู่อาจารย์ไปชาร์จป้าน่ะชาร์จได้
อยู่ในรถ
ก็ตารถก็ได้
ไม่มาชาร์จไฟบ้านที่ชาร์จอยู่นั่นในกระเป๋าก็นะที่ชาร์จ
หมดท้ายก็มี
นั่นที่ชาร์จในกระเป๋า นั่นในกระเป๋า มันเขานินทาเราไงไม่รู้นะ พูดภาษา ตามคน
เอาข่อยยังบ่ทันได้เว้าอยู่ เสื้อเว้าผู้เดียว
ก็รู้เรื่องคุยรู้เรื่องหรือเปล่า
เสือรหัส
788 283
มันเป็นลูกซอยบอกภาษาว่าเป็นยุคเสือ
788
แม่น มันบอกว่าเป็นเจ้า
พระเจ้าก็เป็นฟังเขาบอกว่า
เราได้เปรียบเขาเนาะ
ฟังผิดก็ได้
นี่เมียจนว่า ลูกยายสองคนยังว่าภาษาเมียมาเป็นอยู่
เราบ่ได้สนใจเราบ่อยากเว้า เราบ่อยาก
เพิกเฉยเลยเหรอ
เคย
เมื่อบ้านเขาอยากเว้าหยังเว้าโลดเราบ่ต้องบ่ถามพร้อมว่าเว้าหยัง
นั่งนี่อยู่บนบ่
เขาจะว่ายิงเนาะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ